สวัสดีเช้าวันอังคารกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เลื่อนมาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คือเป็นดอกของต้นใบเงินใบทองที่บ้านนะคะ ซึ่งเคยถ่ายต้นสวยๆให้ดูนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ดอกก็เริ่มจะโรยแล้วนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเห็นว่าดอกนี่เริ่มจะบานแล้วก็จะร่วงโรยนะคะ แต่ก็ยังมีช่อใหม่ๆขึ้นมาทดแทนนะคะ ช่อที่โรยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ช่อนี้ก็โรยแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโรยแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งกิ่งนะคะ กิ่งที่โรยแล้วเนี่ยออกนะคะ เพื่อว่าให้เขาเนี่ยออกใหม่นะคะ อันนี้นะคะ ได้นำไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลที่เป็นไม้ดั้งเดิมของคนไทยเราเลยนะคะ ต้นใบเงินใบทองนะคะ ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ รวยรวยเฮงเฮง มีความสุขกายสุขใจในทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ ใครที่ทำคลิปรีวคลิปสั้น ทำสตรีม ขอให้สมหวังตั้งใจกันทุกๆคนทั่วหน้าทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ